สถิติจำนวนคนหางานไทยที่ได้รับอนุญาตให้เดินทางไปทำงานต่างประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศเอเปกตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคนหางานไทยได้รับอนุญาตให้เดินทางไปต่างประเทศ รวมกับที่ได้รับอนุญาตเดิมอยู่แล้ว มีจำนวน หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบหก คน ทั้งนี้หากนับเฉพาะประเทศในกลุ่มเอเปกจะมีมากถึง สามหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบหก คน ถ้าคิดเป็นร้อยละ จะมีมากถึงร้อยละ ห้าสิบแปดจุดแปดหก ของผู้ที่ได้รับอนุญาตให้เดินทางทั้งหมด เรามาดูว่า เจ็ด ประเทศที่ได้รับอนุญาตให้เดินทางไปทำงานมากที่สุด มีประเทศไหนบ้าง ลำดับที่หนึ่งเป็นประเทศจีนไทเปหรือไต้หวัน มีจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดสิบหก คน ลำดับที่สองประเทศญี่ปุ่นมีจำนวน หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน ลำดับที่สามประเทศสาธารณรัฐเกาหลี มีจำนวน สี่พันเก้าร้อยหกสิบหก คน ลำดับที่สี่ประเทศมาเลเซีย มีจำนวน สองพันหกร้อยหกสิบสาม คน ลำดับที่ห้าประเทศสิงคโปร์ มีจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม คน ลำดับที่หกประเทศสหรัฐอเมริกา มีจำนวน หนึ่งพันสี่สิบสี่ คน และสุดท้ายลำดับที่เจ็ดประเทศเวียดนาม มีจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบหก คน ทั้งนี้มีสองประเทศที่ไม่มีคนหางานไทยได้รับอนุญาตให้เดินทางไปทำงาน ได้แก่ ประเทศชิลี และประเทศเปรู